ครับสวัสดีครับ ครับผมโอบุรพาพลศรีสวัสดีทุกท่านครับ ขึ้นมาเนี่ยครับ มีผู้เปิดโอกาสครับ ไม่ใช่ว่าขึ้นแบบง่ายๆเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้ผู้ผู้เปิดโอกาสของผมหน่อยครับ พี่รัชพลว่องไวหน่อยครับ เข้ามาก็มีโค้ชนะครับ โค้ชตลอดเส้นทางที่คอยชี้ให้วิ่งตรง วิ่งอ้อม วิ่งให้ถูกที่ถูกทางครับ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่หมอกรพี่เปิ้ลพี่เกลแล้วก็พี่เชนด้วยครับ บริษัทเราดีไหมครับ เป็นบริษัทที่บอกว่าเจ้าของเป็นคุณหมอ เจ้าของเป็นคนที่มีประสบการณ์ มีความรู้ และเรายังมีโรงเรียนสอนทำธุรกิจด้วยครับ ไม่ใช่แบบธุรกิจอื่น ที่จ้างดารามาเป็นเจ้าของอ่าดารามาเทรนสินค้า แต่เรายังมีคุณหมอครับ ที่ผลิตสินค้าเอง ตรวจสอบคุณภาพเองอ่าและสินค้าของเราครับ ต้องบอกว่าคุณภาพคับแก้วครับ ไม่มีการร้องเรียนว่าสินค้าไม่ได้มาตรฐานครับ และสินค้านี่แหละครับ เป็นตัวที่ตอบโจทย์ เป็นตัวที่ทำให้บริษัทของเราเติบโตแบบก้าวกระโดด และต่อไปครับ เรื่องเงินเงินทองทอง ไหนไหนใครมาเรื่องเงินบ้างครับ ผมก็มาเรื่องเงินครับ แต่หลักๆครับ ก่อนผมผมเป็นเจ้าของกิจการครับ ขายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างครับ เป็นเจ้าของกิจการดีไหมครับ ดีใช่ไหมครับ เจ้าของกิจการครับ ข้างนอกอาจจะคิดว่าดีนะครับ แต่แต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยครับ ค่าใช้จ่ายเยอะมากครับ พอร้านหยุดอะไรหยุด พอสิ้นเดือนเราต้องจ่ายลูกน้องไหมครับ เราต้องจ่ายครับ ต้องบอกว่าเป็นคนที่มีค่า ค่าใช้จ่ายมากครับ จุดนี้แหละครับ ผมก็เลยมองหาว่ามีงานตัวไหนที่เสริม ก็มีพี่รัชพลนี่แหละครับ มาชวนชวนมาฟังที่สาขา วันนั้นครับ ผมมาทำแผนพอดีเลย ผมเห็นแผนรายละเอียดหลายๆอย่างของบริษัทครับ ผมฟังแล้วผมลงไปสมัครทันทีเลย ง่ายๆครับ แผนการตลาดของเราครับหนึ่งครับ สมัครสมาชิกสามร้อยบาท สามร้อยบาททุกท่านว่าแพงไหม อาจจะแพงหรือสำหรับหรือไม่แพงนะครับ แต่สำหรับผมครับ ผมว่าไม่แพงนะครับ วันนี้ครับใครซื้อหวยบ้าง ใครที่โดนกินครับเจ็ดเจ็ดครับ หมดไปเท่าไหร่ครับ มันมากกว่าสามร้อยครับ ใช่ไหม วันนี้ครับ สามร้อยได้ประกันชีวิต กรณีเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุครับ หนึ่งแสนบาท ยังได้รับสิทธิ์ซื้อสินค้าในราคาพิเศษตั้งแต่สมัครนะครับ ได้อะไรบ้างครับ ได้ชุดคู่มือการทำธุรกิจแคตตาล็อกสินค้า ไว้เราอ่านดูข้อมูล ดูแผนองค์กรได้เว็บเว็บหนึ่งครับ เข้าไปดูแผนองค์กร ว่าเรามีงานอะไร มีกิจกรรมอะไรครับ สามารถเข้าในเว็บเว็บนี้เลยครับ เว็บเดียวทั้งหมดเลยครับ สองครับ เลือกประเภทเข้าร่วมธุรกิจครับ มีอยู่สองประเภทครับ ประเภทที่หนึ่งครับ ก็คือระดับ supervisor ก็หมายถึงว่าร้านเล็กๆครับ ง่ายๆครับ ซื้อกินซื้อใช้สินค้าครับ ให้ครบ เจ็ดร้อยห้าสิบ พี วี หรือประมาณครับ ยอดลงทุนครับ สามพัน บาท บวกๆครับ ธุรกิจแรกครับ ระดับแรกครับ สามารถรับรับรายได้หลักแสนแล้วครับ แต่ยังไม่เต็มครับ มาดูสองครับ ระดับ Executive ครับ ก็คือระดับสูงสุดของบริษัทเราเลยครับ เหมือนเดิมเลยครับ ซื้อกินซื้อใช้ครับ ให้ครบ สามพัน พี วี ยอดลงทุนครับ ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท บวกบวก การเข้าร่วมธุรกิจสองประเภทนี้ครับ ทำแค่ครั้งเดียว พอเป็นแล้วเป็นเลยครับ เดือนต่อไปไม่ต้องกลับมาทำซ้ำ ลองคิดดูนะครับ การที่เราจะทำธุรกิจทำอะไรสักอย่าง ยกตัวอย่างเช่น ขายก๋วยเตี๋ยว ต้องลงทุนทุกวันไหมครับ
ทุกวัน
แล้วการันตีไหมครับ ว่าจะขายหมดทุกวัน ไม่สามารถการันตีได้เลยว่าเราจะขายหมดได้ทุกวัน และอุปกรณ์ที่เราต้องซื้อล่ะครับ เราต้องซื้อทุกวัน เส้น อ่า สารพัดทุกอย่างต้องซื้อหมด นี่แหละครับ เพราะเราลงทุนทุกวัน แต่ ซัคเซสมอร์ ล่ะครับ ธุรกิจใหญ่ครับ ลงทุนแค่ครั้งเดียวครับ เป็นแล้วเป็นเลย และคุณหมอยังมีระยะเวลาสะสมให้เราครับ หกสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่เราสมัคร นะ ต่อไปครับ ข้อสามครับ บริโภคสินค้าให้ครบ สองร้อยห้าสิบ พี วี ยอดลงทุนก็ประมาณ หนึ่งพัน บาท บวกบวกครับ หนึ่งพัน บาทเยอะไหม อาจจะเยอะหรือไม่เยอะนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ พันหนึ่ง แรกๆนะครับ วันแรกๆนะครับ ผมคิดว่ามันแพง ทำไมเราต้องมาจ่ายเดือนละพันใช่ไหม แต่ผมก็กลับไปคิดกลับกันอีกทีหนึ่ง ที่บ้านผม ที่บ้านผมก็ใช้อยู่เนี่ย สบู่ ยาสีฟัน น้ำยาสระผม ซื้อที่ไหนครับ บิ๊กซี โลตัส เซเว่นครับ ซื้อแล้วไม่ได้อะไรครับ ได้แค่ของ แต่ซื้อครับที่ซัคเซสมอร์ครับ เราได้เป็นเจ้าของกิจการ เผลอๆเป็นหุ้นส่วนด้วยครับ ผมก็เลยบอกเออพันหนึ่งมันไม่แพง เราแค่เปลี่ยนที่จ่าย ย้ายที่ซื้อ มาซื้อที่ซัคเซสมอร์ครับ ได้ตั้งรายได้ หก ช่องทาง ของแถมครับ บวกอีกหนึ่งผลประโยชน์ครับ รายได้ข้อแรกครับ กำไรขายปลีก ยกตัวอย่างครับ เช่นหมอคอลลาเจน เราสามารถเอาสินค้าทุกตัวมาขายได้เลยครับ เพราะเป็นบริษัทของเรา มอลคอลลาเจนครับ ราคาข้างกล่องครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ราคาครับที่เราสมัครวันแรกๆครับ เราจะเราจะซื้อในราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาท ราคาต่างกันเท่าไหร่ครับ ต่อกล่อง สี่ร้อยสิบ บาท มากกว่าค่าแรงขั้นต่ำที่เราได้นะครับ วันหนึ่งเราขายได้กล่องหนึ่ง แต่ถ้าเดือนหนึ่งล่ะครับ เราขายเก่งมากเลย เราขายได้สิบกล่อง เงินตัวนี้ครับ สี่พันหนึ่งร้อย บาท เอาไปสามารถไปจุนเจือครอบครัว ไปซื้อกับข้าว ซื้อเสื้อผ้า ซื้ออะไรก็ได้ ที่เราชอบเข้าบ้านเราได้แบบสบายๆเลยครับ ข้อนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบขาย เพราะทำกำไรจากข้อนี้แบบสบายๆเลยครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบขายไม่เป็นไร ผมมีรายได้ข้อต่อไป รายได้ข้อที่สองครับ โบนัสแนะนำ ทุกท่านเจออะไรดีๆ อยากแนะนำเพื่อนไหม ยกตัวอย่างเลย ของกินนี่แหละ ร้านที่อะไรที่มันอร่อย อยากแนะนำเพื่อนไหม อยากแนะนำครับ ถ้าแนะนำเพื่อนมันมีรายได้ ก็แนะนำเข้ามาครับ แรกๆครับ คุณสมัครเข้ามาครับ สามร้อย บาท คุณมองเห็นโอกาสในธุรกิจเลย ปิดตำแหน่ง X ทันทีครับ คุณก็มีเพื่อนใช่ไหมครับ รู้จักเพื่อน มีเพื่อนใช่ไหมครับ ทุกท่านมีเพื่อนใช่ไหม ก็ไปแนะนำเพื่อนครับ ชื่อนายเอ เรียกว่าชั้นลูกในทางธุรกิจครับ ลูกเราครับ เข้ามาเห็น สนใจธุรกิจครับ ซื้อกินซื้อใช้เลย ปิดตำแหน่ง X ทันทีครับ บริษัทก็โอนโบนัสให้เราครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เก้าร้อย บาท เราสามารถแนะนำเพื่อนๆเราได้กี่คนก็ได้ครับ บริษัทไม่จำกัด เพื่อนเรามีเพื่อนอีกไหมครับ มี เพื่อนเราก็ไปแนะนำเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึง เราอาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ช่างครับ เพื่อนของเพื่อนเราครับ ก็คือนายบี ซึ่งเป็นชั้นหลานในเรื่องของธุรกิจครับ นายบีครับ ก็สนใจธุรกิจเหมือนกันเลย ซื้อกินซื้อใช้เหมือนกันครับ ปิดตำแหน่ง X ทันทีครับ ที่ สามพัน พี วี บริษัทก็โอนโบนัสให้เราด้วยครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามร้อย บาท แน่นอนครับ นาย A เป็นเพื่อนเราเรารู้จัก แต่นาย B ครับ เราไม่รู้จัก แต่บริษัทครับ ก็ใจดีให้เราด้วย สามร้อย บาท ดีไหมครับ มันดีมากๆเลยครับ ในข้อนี้ครับ ไม่รู้จักแต่ก็ได้ด้วย แต่วันแรกครับ คุณสมัครเข้ามา สามร้อย ถ้าคุณเป็นระดับ supervisor ครับ คุณจะได้แค่ชั้นลูกครับ ชั้นเพื่อนเรานะครับ ที่เราแนะนำมา ชั้นหลานจะไม่ได้ครับ แต่ถ้าคุณตำแหน่ง Executive ครับ คุณจะได้ตั้งแต่ชั้นลูกชั้นหลาน ยันชั้นเหลนครับ ถ้าระยะยาวครับ ตำแหน่งไหนดีสุดครับ ตำแหน่ง X ใช่ไหมครับ ผมก็ X ครับ ต่อไปครับ โบนัสปั้นดาว ใครอยากเป็นดาวบ้างครับ ดาวมหาลัย ผู้หญิงชอบมากนะ ก่อนที่เราจะปั้นดาวครับ ต้องทำตัวเองให้เป็นดาวก่อน ดาวนะครับ คุณสมัครเข้ามาวันแรกครับ คุณโฟกัสที่ตำแหน่ง X นะครับ คุณก็ไปแนะนำเพื่อนครับ ก็คือใน A วางไว้ฝั่งซ้ายครับ ใน B วางไว้ฝั่งขวา ใน A และใน B นี่ครับ เข้ามาฟังครับ สนใจธุรกิจครับ ปิดตำแหน่ง X ทันทีครับ ก็จะเกิดสามเหลี่ยมแบบนี้ครับ เราก็จะเป็นดาวทันทีครับ ในเพื่อนของเราเนี่ยครับ เขาก็มีเพื่อนเหมือนกัน ก็ไปแนะนำเพื่อนของเพื่อนคือใน เอ หนึ่ง และนาย เอ สอง นาย เอ หนึ่ง และนาย เอ สอง ครับ เข้าเพิ่งเข้ามาครับ และเพื่อนของเราก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกัน เพื่อนของเราสามารถให้ข้อมูลได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม เราเนี่ยครับเข้ามาก่อน ลงไปให้ข้อมูลครับ ใน เอ หนึ่ง และนาย เอ สอง นาย เอ หนึ่ง และนาย เอ สอง เนี่ยครับ สนใจธุรกิจครับ ปิดตำแหน่ง X ทันทีครับ ก็จะเกิดสามเหลี่ยมแบบนี้ครับ คำถามครับ ใน A ครับ มีรายได้จากข้อนี้หรือยังครับ มีแล้วใช่ไหมครับ จากใน เอ หนึ่ง และนาย เอ สอง ครับ คนละ เก้าร้อย บาท เป็น หนึ่งพันแปดร้อย บาท เมื่อไหร่ครับ บริษัทครับก็เห็นว่าเนี่ยเราลงไปช่วยเพื่อนให้มีรายได้ โอนให้เราด้วยครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ปั้นดาวหนึ่งดวงได้ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ปั้นสิบดวงได้เท่าไหร่ครับ หมื่นแปดพัน ครับ แล้วทุกท่านอยากปั้นกี่ดวงกันครับ ใจจริงๆครับ อยากปั้นเป็นร้อยเป็นพันดวงนี่แหละครับ ยิ่งปั้นเยอะ ยิ่งได้เยอะ เห็นได้ว่าโบนัสข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ข้อที่สามครับ ต้องขายถึงจะมีรายได้ ต้องชวนเพื่อน ต้องให้ข้อมูล ต้องสอนถึงจะมีรายได้ครับ แต่โบนัสข้อนี้ครับ เป็นตัวที่เปิดใจผมเลย ไซเคิลโบนัส ผมจะยกโครงสร้างจากข้อที่สามเมื่อกี้นะครับ มาจ่ายซ้ำให้เราอีกครั้งในข้อนี้ครับ ไซเคิลโบนัสครับ ธุรกิจเราทำแค่สองสายงานครับ ก็คือฝั่งซ้ายและกับฝั่งขวา เราแนะนำใน A มา สมมุติว่าวางฝั่งซ้ายนะครับ ใน A ครับ ก็เกิดการแนะนำ เกิดการแนะนำลงไปเรื่อยๆเลย ใครเป็นใครเราไม่รู้ครับ นับคะแนนตั้งแต่คนข้างล่างขึ้นมาทั้งหมด สมมุติขึ้นมา หนึ่งพันห้าร้อย พี วี เราไปแนะนำใน B ต่อครับ วางไว้ฝั่งขวา ใน B ครับ ก็เกิดการแนะนำ แนะนำ แนะนำลงไปเรื่อยๆ ใครเป็นใครเราไม่รู้ครับ นับคะแนนตั้งแต่คนข้างล่างขึ้นมาครับ สมมุติขึ้นมา สองพันสองร้อยห้าสิบ พี วี ข้างที่คะแนนน้อยกว่า จะเรียกว่าทีมอ่อน ข้างที่คะแนนมากกว่า จะเรียกว่าทีมแข็ง เป็นธรรมดาของธุรกิจสองสายงานครับ เมื่อเกิน หนึ่งพันห้าร้อย กับ สองพันสองร้อยห้าสิบ จะคิดว่าจะคิดเป็นหนึ่งรอบจ่าย บริษัทจ่ายที่ระดับ supervisor ครับ ที่ หกร้อย บาทต่อหนึ่งรอบ ถ้าคุณเป็นตำแหน่งสูงสุดครับ ตำแหน่ง Executive ครับ จะจ่ายที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทต่อหนึ่งรอบ เห็นไหมครับ สองตำแหน่งนี้ห่างกันเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เยอะไหมครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เยอะนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทน่ะ กินข้าวได้หลายมื้อนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท อาจจะมองว่านิดเดียว แต่บริษัทครับไม่ได้จ่ายรอบเดียว บริษัทจ่ายสูงสุดถึงเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันหกร้อย รอบ ถ้าคุณเป็นตำแหน่งครับ supervisor ครับ ได้เท่าไหร่ครับ เก้าแสนหกหมื่น บาท ถ้าคุณเป็นตำแหน่งครับ สูงสุดของเราเลย ก็คือตำแหน่ง X ครับ จะได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน บาทครับ ทุกท่านทำเพียงหน้าที่เดียว ซื้อสินค้าเดือนละพัน ซื้อเดือนละพันครับ รับเดือนละหมื่น คิดว่าโอเคไหมครับ แล้วถ้าซื้อเดือนละพันล่ะครับ รับเดือนละแสน โอเคกว่าไหม ผมบอกว่ามันซื้อเดือนละพันไม่มีอีกแล้วอ่ะ ผมว่าสุดยอดแล้วครับ ซื้อเดือนละพัน รับเดือนละแสน ไม่มีที่ไหนครับ มีที่นี่ที่เดียวครับ ลองมาดูนะครับ ธุรกิจเนี้ยที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันสามารถส่งต่อเป็นมรดกได้ด้วย งานที่ผมทำ ธุรกิจที่ผมทำ เมื่อลูกเรียนจบ เมื่อลูกเรียนสูงๆ คิดว่าเขาจะกลับมาทำกับผมไหม เขาจะมาขายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างกับผมไหม เขาไม่มาเปื้อนฝุ่นกับผมแน่นอน เมื่อถึงเวลานั้นครับ ธุรกิจผมก็ไม่อยู่แล้ว แต่ตัวนี้ครับสามารถส่งต่อเป็นมรดกได้ด้วย เมื่อถึงที่สุดครับ เมื่อเราไม่หายใจแล้ว หรือผมขี้เกียจหายใจในวันนั้นครับ ลูกผมครับ แค่เข้ามาซื้อกินซื้อใช้ครับ เดือนละพัน ก็สามารถรับรายได้จากที่ผมสร้างไว้ เชื่อไหมครับ งานงานนี้ครับ ไม่ใช่แค่ผมทำเพื่อตัวผมเองคนเดียว ผมทำเพื่อพ่อเพื่อแม่เพื่อลูกเพื่อคนที่ผมรัก นั่นแสดงครับ นั่นแสดงว่า ลูกๆญาติๆของผมจะปลอดภัยอย่างแท้จริง ข้อนี้ครับเดือนละล้านทุกท่านพอใช้ไหมครับเดือนละล้านพอใช้ไหม ถ้าไม่พอครับประหยัดประหยัดหน่อยนะครับ มันมีรายได้ข้อต่อไปครับที่ไร้ขีดจำกัดครับข้อนี้ครับรายได้ข้อที่ห้าครับโบนัส ค่าลิขสิทธิ์ผู้นำครับก็คือ matching bonus ครับ ข้อนี้ครับจ่ายสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามชั้นลูกหลานเหลนนะครับ จ่ายยังไงครับเมื่อลูกเราครับมีรายได้จากข้อสี่เมื่อกี้ครับสมมติว่ามีรายได้จากข้อสี่ หนึ่งแสนบาท บริษัทโอนให้เราครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สอง สองหมื่น บาท หลานเราใช่ไหมครับมีรายได้จากข้อสี่เมื่อกี้ หนึ่งแสน รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับก็คือ สองหมื่น บาทเหลนครับ หนึ่งแสน ก็รับ หนึ่งหมื่น บาทถ้าเรามีลูกคนเดียว ที่มีที่รับรายได้จากข้อสี่เมื่อกี้ครับ หนึ่งแสน รับ หนึ่งหมื่น ถ้าเรามีลูกสิบคนล่ะครับรับเท่าไหร่ครับ คูณไม่ถูกเลยใช่ไหมครับแล้วก็หลานล่ะครับเหลนล่ะครับต้องบอกว่าข้อนี้ครับ เป็นรายได้ที่ไร้ขีดจำกัดมาก ธุรกิจปัจจุบันชีวิตครอบครัวปัจจุบันครับ ยิ่งมีลูกมากเป็นไงครับ ยิ่งยากจนครับแต่ธุรกิจใน Successmore ครับ ยิ่งมีลูกมาก ยิ่งร่ำรวยต้องบอกว่าโคตรรวยครับ ส่วนการดำรงตำแหน่งเข็มนะครับ ก็ลองไปปรึกษาผู้แนะนำท่านเพิ่มนะครับเพราะเข็มแต่ละเข็มจะมีเรทการจ่ายไม่เท่ากันนะครับ ข้อหกครับรางวัลเกียรติยศก็คือ one time bonus เมื่อท่านถึงตำแหน่งนี้ครับ Diamond Elite ครับจะมี พี วี ค่าก่อนค่าแกงรวมกันหนึ่งล้านครับรับเช็คเงินสดทันทีครับ สองแสน บาทไล่ลงไปครับตำแหน่งสูงสุดครับตำแหน่ง Royal Diamond Elite ครับรับเช็คเงินสดทันทีครับสิบล้านบาท เหมือนบริษัทครับ เปิดรอบัญชีรอทุกท่าน เมื่อทุกท่านถึงตำแหน่งครับรับเช็คทันทีเลยครับสิบเก้าล้านเจ็ดแสนบาท แต่ผมมีข้อแม้อยู่ข้อหนึ่งครับขออย่างเดียวครับ อย่าเลิกไปก่อนครับ ถ้าทุกท่านไม่เลิกครับ ทุกท่านได้รับแน่นอนครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปแล้วครับ รายได้หกช่องทางแล้วก็ของแถม ใคร ชอบของฟรีบ้างครับ เที่ยวฟรี กินฟรี มีที่ Success More เท่านั้นครับเรายังมีทริปท่องเที่ยวสามทริปครับทริปเอเชียสองทริปครับแล้วก็ทริปยุโรปหนึ่งทริปครับแล้วก็มาดู วี ดี อาร์ กันครับ